ำ
อร่อยมาก
ฟิน
อันนี้คือไฮไลท์ต้องปิด job ตรงนี้
เดี๋ยวคุณ
ได้
อร่อยมาก จริง ๆอ่ะมันนี่มันไม่ได้อ้วนนะเราบอก
คีโตคีโต
ทุกคนคิด ทุกคนคิดไป
ไม่ใช่เพราะว่ามันมันถูกรีดออกมาหมดแล้ว
วิถีคีโตวิถี
ใช่
อืมคุณเอามือถือคุณ
จะได้จะได้กินแล้ว
imagine ว่าเป็นกุหลาบก็แล้วกัน
ใช่กุหลาบ
กุหลาบอันนี้น่าเป็น
อันเนี้ยเป็นเหมือน
ไข่
ตอนนี้นะครับมากินอารียาหมูกระทะอยู่พหลโยธินซอยสิบเอ็ดของอารีนะครับเพื่อนยังไม่มาถึงเรามากินคนเดียวก่อนอ้าว
เริ่มกินโดยที่ไม่ต้องรอเจ้าของวันเกิด
ไม่เข้าวันนี้ ไม่ต้องรอ เพราะว่า โอ้ยวันนี้เป็นวันสวยมากไหมไปร้านหนังสือไปผิดอีกเดินไปเดินจากปากซอยไปเพราะว่าโอ้มีร้านเหลือเยอะ
อะไร วันนี้วันหลง
โอ้วันนี้ไม่มีหลายเรื่องมากว่ะ
อ้าว
อ้าว
คุณมาจากทางไหนอะ
ไม่ใช่ แต่ที่ location คุณส่งให้เรามันเป็นซอยสี่มันคนละร้านกันเลย
เราเราเราส่งอาริยามันน่าจะร้านเก่าป่ะหรือป่ะ
เออ
ใช่ไหม
นี่เดินไปแบบนั่นนี่
ต้องขออภัยคุณจริง
จาก รถไฟฟ้าเดินไปไง ไปถึงซอยสี่เดินไปไกลมากสึกสึกไม่มีร้าน แล้วก็โทรหาร้านบอก
ๆคุณสั่งอะไรบ้างเนี่ย
สั่งชุดใหญ่ชุดหนึ่งแล้วก็อันนี้กับอันนี้
เดี๋ยวนะน้ำน้ำจิ้มนี่คือ
สั่งเนื้อไปด้วยดิ ไม่สั่งเนื้อเหรอ สั่งเนื้อเป็นเป็นจานก็ได้ เนื้อมันก็นิ่มดี
อ่าสั่ง ไม่ไม่เราเอาเอานี่เอา basic ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเนื้อหมักอาริยาเนี่ยแหละ เอาคุณเอาอะไรอีก
ไม่เอาเรากินหมูแต่เราลืมบอกพี่เคนว่าเราน่าจะสั่งแค่หมูอย่างเดียว
สั่งเลยนะ
หมูอย่างเดียวไม่เป็นไรพี่เคน
หมูอย่าง
อ๋อไม่รู้
กิน แล้วก็
ไม่พอได้เห็น review เขาก็เห็นกุ้งแบบ
กุ้งสด
เออเขาเรียกอะไรวะยำเหรอ ยำกุ้งสดตำยำ
ตำ
ยำกุ้งสด
ทำไมไฟมันไม่ไม่ไม่แรง
ไฟไม่แรง
ยำใช่ไหม
ไฟไม่แรง
ดูตามใน review ว่ามันมัน
มาม่านี่ก็อร่อย เราเคยกินแล้ว
เขาบอกต้องต้องสั่งทุกคน
คลุกก่อนฮะคลุกคลุก
ครั้งที่เรามากินกับเพื่อนเราก็คือสั่งแม่งทุกอย่างอะเพราะเมนูมันน้อยมาก
เอาเหรอ
เบียร์สามขวดได้ข้าวเกรียบนะ
สั่งอ่ะ
หึ
คุณเอาอะไรเอาโค้กไหมเอาอะไร
เบียร์สอง เบียร์สามขวดได้ข้าวเกรียบ
ลูกค้าเอาน้ำอะไรคะ
โคค่ะ
อ่าเอาโค้กค่ะ
โค้กขอใหญ่เลยนะคะ
ขวดใหญ่เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มเนื้อหมักอาริยาที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กุ้งสดอะค่ะ
แล้วก็
กุ้งสดหนึ่งค่ะ
อะไรวะกุ้งสดยำกุ้งสดหรืออะไรยำกุ้งสดหรือกุ้งสด
แล้วยำอะไรไหม กุ้งเก้าเก้ายำกุ้งสดปลาร้า
ยำกุ้งสด ยำ
เออ
ไหมคะลูกค้าปลาร้านะคะ
ปลาร้าจ้า
อันนี้มี
แค่นี้นะ
มีน้ำจิ้มอัน
น้ำจิ้มมีสองสูตร
น้ำจิ้มปลาร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะปลาร้ากับไม่ปลาร้าลูกค้าอย่าเติมนานหรือลองนะคะ เดี๋ยวไฟด่านะคะ
จ้า
เราแค่นี้
ตอนแรกคุณน้องสั่งกุ้งสดเขานึกว่าเอากุ้ง
ยำ
ก็ใช่ไงครับก็นึกว่าเอากุ้งกุ้งสดอย่างนี้
เออเออ
บ้าหรือเปล่ามีอยู่แล้วทำไมน้ำปลาร้ามันกลิ่นไม่เหมือนปลาร้าครั้งที่เราเคยชิมเลยแต่
แล้วว่ามันเหมือนกันเลยอะ
review ซิ เราซิร้านนี้มันดียังไง
เนี่ยค่ะ
เราว่าไม่ใช่ปลาร้า
มีน้ำจิ้มสองสูตรค่ะเราว่า
มันคล้ายๆกันนะ
อืมก็ล้าหน่อยหน่อย
ล้าปะสีดำ
อันนี้ละ
ล้านิดนึง
คือล้าเหรอ
สีดำสีดำละ
เออสีดำคือล้า
ก็คือ
นี่นะครับ อ่า อันนี้มันใหญ่มากเลยเตานี้
เตาใหญ่มากเลย
เตาใหญ่มากเลย แล้วคนอ่ะโอ้คน
โอ้โหแล้วคนล่ะ ก็คือเขามีน้ำจิ้ม
ลูกค้า ยำเมื่อกี้นี้กุ้งดีนะคะ
กุ้งดิบครับผม
กุ้งดิบค่ะ
กุ้งดิบไม่สุกกุ้งสด
กุ้งสด
รู้ภาษาพม่าไหม
วันนั้นวันนั้น
คือกุ้งสุกมันก็สดไงมันก็จะบอกกุ้งมันสด
วันนั้นเขาเขียนในในเมนูว่า
อืม
กุ้งสุกกับกุ้งลวก เราก็ เราก็เลยงงว่า
ต่างกันยังไงวะสุกสุกกับลวกโอ้ยเชี่ย
คือเยอะ
ลวกคือกุ้งสุกไง
ก่อนเลย
เอากุ้งสดกับกุ้งลวกมั้งเขาจะพูดอย่างนี้ป่ะ
เออ ใช่แต่เขาไม่เขียนผิด
เออ อันนี้ไก่เปล่าเนี่ย
ไก่หรือหมู
เรามา review ร้านนี้อนาคตอาจจะได้มิชลิน
เออ
ร้านนี้คือมีคนมากินเยอะมาก
อืม
เป็นหนึ่งใน
ส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นแถวนี้แหละ
list ใช่
คนทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เอา
ไม่ใช่แบบบุฟเฟ่ต์นะคะเป็น
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เป็น
à la carte
à la carte
ซึ่งราคาก็มีเริ่ม
เริ่มต้นที่ชุดหมูเออชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่เอ๊ะ
ชุดหมู ชุดเล็กก็คือสามเก้าเก้าชุดใหญ่ห้าเก้าเก้าหมูล้วนคือสี่เก้า
ชุดอ่าชุดเล็กสามเก้าเก้าชุดใหญ่ห้าเก้าเก้า
อันนี้คุณสั่งชุดเล็กชุดใหญ่อะ
เก้า ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ต้องกินน้ำลายก่อนชุดใหญ่ระดับระดับที่เคนแล้วก็คือชุดใหญ่
อืม
เล็กๆไม่เป็น
อืม อืม
เออจริง
อืม
ขนาดมาสามคนก็ไม่เล็กอะ
ไม่ มันใหญ่ก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะเรารู้เรารู้ไส้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะ
อ้อคุณมีเมนูพิเศษด้วยนะก็
อะไร
อืม
คือ
ปูไข่ดองเหรอ
อาริยาปูไข่ดองลองปะ
อืม
อยากลองมาล่ะก็ไม่แพงนะสามเก้าเก้าเนี่ย
อืมอ่าเรามากินดู
เอามื้อนี้เรากินฟรีใช่ไหม
หรอ
กินฟรีจ้ะ
อ้าว
คุณไม่มุกกับเราเลยอะ
เอาไม่ เอาเหรอ เอาเหรอ
เขาเป็นคนซื่อๆถึง
คุณ คุณเป็นคนซื่ออะ
ว่าจะเอารีบไลน์มาบอกว่าเป๋าตังค์หายเลยอะ
เออ ตกลงยังไงยังไง
ใจหายวาบเลยแบบ
เดี๋ยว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 
เป๋าตังหายตกลงยังไงยังไง
ต้องไปอ่าน
เดี๋ยวปิดปิด คลิปก่อนใครไลน์ฟัง เดี๋ยวกันนี่อย่าเพิ่งแย่เราเราชิมก่อน
เอา อาชิมชิมโอเค
น้ำจิ้มอันนี้คือปลาร้านะครับปลาร้าแต่ไม่เหมือนปลาร้าเลยนะมันแบบ
แต่คือมันเผ็ดอยู่นะ
เผ็ดเผ็ดมาก
เราเอาอันนี้ไปต้มนะ
อืม
ไอหมึกกรอบ
อืมที่นี่เขาแนะนำนี่เป็นสามดาวแบบข้าวผัด
สามดาว
นี่ปกติเราบอกเอ๊ะต้องสั่งข้าวเลยเหรอ
สามดาวคือสามดาวของเขาใช่ไหม
อืมเอา
สามดาวที่คือคุณครูให้
สามดาวเหรอเราว่าสู้ข้าวข้าวสวยธรรมดาที่ร้านนั้นไม่ได้ที่เราบอกร้าน
ร้านไหน
ร้านตรงวัง
ร้านเกาหลีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้าน
ไม่ลาดพร้าวของเขาอะ
ลาดพร้าว
อ๋อ
น้ำจิ้มสู้ได้ไหม
เดี๋ยวก่อนรับสายก่อนเดี๋ยวโปรเจกต์ชื่ออะไรวะอันนี้นะครับยำกุ้งสดปูบาลาเดี๋ยวขอกินดูก่อน
ชิมค่ะ
ชิมก่อน
มันต้องชิมน้ำด้วยค่ะ
อืม
แซ่บบ่ค่ะ
ครับเอามาตรฐาน
อืม
มาตรฐานแบบยำอย่างนี้
แซ่บไหม
อืม
นี่เขามีไอ้นี่ด้วยเขาเรียกอะไรนะ ไหลบัวเหรอ
ใบบัว
ไหลบัว
ใบบัว
ได้ไงเพราะว่ามันบาง ทานได้แล้วค่ะ
เอาชิมนะเอาชิม
ชิมค่ะ
ชิมเลย
กินใส่ไข่แล้วนะ
พรีเมียมยังไงบ้าง อืม
เนื้อมันนิ่มเนาะ
เนื้อดี อืม อันนี้ต้องย่างหรือว่าต้องต้มอ่ะ
ต้มก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่
อืม
เอาที่เอาที่ชอบที่ชอบ
ไปที่ชอบไม่ใช่ไปที่ที่ชอบนะ
เอาที่ชอบที่ชอบ
มีตับด้วยอะ
วางได้เหรอ
เราแต่ออฟกินหูอันนี้เรามาร้านแม่ของพี่สายฟ้า
เออ
อาริยา
อารยา กินต่อก่อนกลิ่นหอมไหมหอมเนาะหอมข้าวกล้อง
กุ้งตัวใหญ่
นี่นะครับกุ้ง น้ำจิ้มนี่เขาใส่ปลาร้าอืม
เผ็ดอ่ะ
เผ็ดมาก
เห็นมาก
กินดิบเลยเหรอ
เลือกกินดิบได้นะ นี่ไง มีเดียมแร
ใจเย็นเนาะ
มีเดียม
กินหมูก็ได้พี่เชย
ธรรมดาร้านนั้นไม่ได้นะข้าวธรรมดาร้านนั้นอร่อยมาก
ข้าวสวยอะเหรอ
อืมมันคล้ายๆข้าวกล้องอะแต่ว่ามันอร่อยเฮ้ยก็บอกว่าทำไมต้องกินข้าวด้วยทุกคนก็บอก
ไม่เราว่าข้าวข้าวกระเทียมของไอ้เนี่ยอร่อยอะไรวะไอ้ก้อนน่ะก้อน
บาร์บีคอน แพงนะห้าสิบบาท
อร่อย โอเคใช้ได้ผ่านแนะนำอยู่พหลโยธินซอยสิบเอ็ด
ใช้ได้ ไม่ใช่ซอยสี่
ไม่ใช่ซอยสี่มันมีสองร้านนะ เราไปผิดมาแล้ว
จริงๆฝั่งนู้นก็มีร้านเหรอ
ไม่มีสองร้านหมายถึงว่าเขาย้ายจากร้านมาแต่ถ้า search Google อะมันจะขึ้นร้านนี้
อ๋อ เออใช่ก็เมื่อเมื่อกี้เราก็ search Google ให้คุณเหมือนกัน
เคยโทรถาม
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครกินในโลกนี้ เราบอกเลยเรากล้าพูดเลย ที่มันที่เราแบบ
มันคือส่วนที่ดีที่สุดของหมูกระทะ
มันนี่มันอยู่ในเนื้อ ซึ่งถามว่าดีไหม แต่
ร้อนไหมร้อน
โอ้ โหดูท่าฟินมากเลยครับฟัง
เราจะกินให้ดูนะ
ดูชิ้นดูชิ้น โอ้โหชำ
อร่อยมาก
ฟิน
อันนี้คือไฮไลท์ต้องปิด job ตรงนี้
เดี๋ยวคุณปิดจ็อบแล้วเหรอที่เหลืออยู่บนเตาล่ะ
ตามไปทีหลังได้
อร่อยมาก จริง ๆอ่ะมันนี่มันไม่ได้อ้วนนะเราบอกแล้ว
คีโตคีโต
ทุกคนคิด ทุกคนคิดไป
ไม่ใช่เพราะว่ามันมันถูกรีดออกมาหมดแล้ว
วิถีคีโต
ใช่อืม
วิถีคี
อืม
วิดีโอคีโต
โต
พิธีอะไรนะพุงโต
คีโต คีโต
คีโตคีโตไงจริงๆอะกินข้าวอ่ะข้าวเนี่ยข้าวธรรมดาเนี่ยยังยังอ้วนกว่านะไอ้มันหมูยังไม่ได้อ้วนบอกเลย
เออ นี่เขาคีโตนะ
ผมกินแล้วมันก็ละลายไปนี่มันไม่ได้
ละ
ละลายไป
ละลายไปอยู่ใน
ละลายอยู่ไปเนี่ยอ่ะให้กี่ดาวร้านนี้
เต็มกี่ดาว
ห้าดาว
เราให้
เราให้สามจุดแปด
อืมอืม
สี่
อ่ะแล้วก็ประมาณนั้นประมาณสี่
หักหนึ่งดาวเพราะว่าหมูอ่ะ เป็นเศษๆไปนิดนึง เป็นชิ้นเล็กไปนิดนึง
อืม เราพูดถึงว่าหมูไอ้ไอ้วัตถุดิบมันโอเคนะหมายถึงว่าวัตถุดิบมันใช้ดีหมูก็ดีเนื้อก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แพงอยู่ราคาแพงอยู่ แต่ว่าน้ำหมักน้ำหมูมันไม่ขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นถ้าเปรียบเทียบกับร้านที่เคยกิน
อันนี้หนังไก่
ถามว่าโอเคไหมโอเค
หนังไก่เอาไหมหนังไก่
น้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มโอเคนะแต่น้ำจิ้มเผ็ดไปนิดนึงแต่ก็โอเคแหละถ้าใครชอบเผ็ดนะเพราะมันมันปลาร้าแต่ไม่มีกลิ่นปลาร้านะแต่ว่ามันเผ็ดเผ็ดมาก แล้วก็เมนูอื่นๆมันก็มีนะครับ ที่เขาสั่งกันก็คือไอ้หมี่ตรงนี้ เราว่าก็โอเคแต่ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ข้าวเนี่ย เราบอกว่างันงัน
ยำยำกุ้ง
ถ้าเปรียบเทียบบาร์บีคอนอะบาร์บีคอนอร่อยกว่า
บาร์บีคอนอร่อยกว่าเยอะบาร์บาร์บีคอนคือที่สุดในใจของฉัน
อืมเดี๋ยว ครับ
หลังจากที่คุณกินหนังหมูแล้วคุณจะกินหนังไก่ด้วยไหม
มันไก่ไม่เอาดีกว่า มันเยอะ มันเยอะไม่เหมือนกัน ไม่ใช่หมู
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนังไก่มันลื่นหนังไก่มันลื่น
ฉันว่าไม่ต่าง
ไม่หนังไก่ถ้าทอดเนี่ยโอเค
ต่าง หนังไก่ต่างคุณพี่ถ้าย่างอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
อืมไม่ได้ใช่ไม่ได้
จริงเหรอ ไม่ได้เลยคืออะไรไม่ได้มันหรืออะไร
ไม่ได้น่าอร่อยอะ
แต่ว่าเราอะ
ใช่
ขออนุญาตพูดตรงๆอ่ะดูดูโฉมหน้าผู้ที่
อร่อย
โอเค
จะชิมหนังไก่
หนังไก่ ฉันพูดเลยหนังไก่กับอีมันหมูเมื่อกี้นะ หนังไก่ make sense กว่าเยอะ
อ่ะหันหน้ามาให้กล้องด้วยค่ะ
ก็อร่อยอยู่นะ
คุณคิดเห็นยังไงกับหนังไก่อ่ะ
อ่ะอันนี้เบคอนนะครับ
เรียกว่าสามชั้นดีกว่าเนาะจิ้มเท่าไหร่ก็ไม่แห้ง
อืมมันเป็นสามชั้น
อืม
แต่ก็นิ่มอยู่ มีแมงกะพรุนอีกอ่ะ
โอเค
อ่ะคุณจะรีวิวข้าวโพดไหม
ไปเติมน้ำหน่อย
ก็ถือว่าโอเค เรื่องความสะอาดเรื่องบรรยากาศมันดีนะครับ แล้วก็พอมันโปร่งลมพัดแบบโปร่งตรงนี้โอเค
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวร้านขนมต่อ
กระทะมันใหญ่ๆใส่ซุปได้โอเค ก็ได้อยู่ เนี่ยประมาณสี่ดาว เต็มห้าดาวถือว่าผ่าน ได้ นี่หมูที่เรากิน
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เขาบอกว่า
คุโรบุตะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่เขาบอกเขาต้องเลี้ยงหมูมันแก้เคล็ดว่าเขาขายหมูแล้วเลี้ยงหมูมันแก้เคล็ด
อ๋อเหรอ
อุดอุด
เออ
ถ้าวันไหนหมูไม่พอ
ไม่รู้ เฮ้ยแต่หมูนี่สีมันสวยดูที่มีสีชมพูแล้วก็สีสีอะไรวะสีสีเทาแล้วก็สีดำเออแปลกดีว่ะ
เออ
เป็นหมูสุขภาพดีนะเนี่ย ผิวพรรณดี
อืม อืม
อุดอุด
โอ๊ต
นี่หมูหมูนี่ฉลองหลายเทศกาลนะตรุษจีน
ตรุษจีนฮาโลวีนแล้ว
ฮาโลวีน
ฮาโลวีน
อะไรต่อมีไหม
เมื่อวานนี่น่าจะลอยกระทงด้วยถังเนี้ย
ลอยกระทงเอานี่ไง
จริงๆเขาคงเขามีท่อไว้ให้หมูมุดด้วยนะ
บ้ามุดได้เหรอ
เอ้ยมีมีท่อไว้ทำไมวะเมื่อตอนเด็กๆมันเริ่มมุดนานจะโตขึ้นแล้วเนี่ย
ออกกำลังงี้ เออ มุดไม่ได้ละ
แล้วให้หมูแบบนี้มุด
อ๋อไม่ไม่
อันนี้ก็มุดไม่เข้าเหมือนกัน
ถ้าหมู ถ้าหมูอยากออกกำลังก็คือนี่ค่ะเครื่องออกกำลังกายของหมู
โอ้มีเครื่องออกกำลังกายด้วย กินเสร็จแล้วไปออกกำลังกายตรงนี้ โอเค เปิดสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม นี่เรามาร้านเวฬาฌา อาหารว่างขนมไทยชากาแฟ ฝอยทองเป็น เป็นหยองใหญ่เป็นเส้นไหมไข่
ใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวาน คิดความยามเยาวมาน
ยืน
เย็นชุนใช้
ชุนใช้ใช้ไหมทองจิทองทองจีน เอาที่ไว้ไหมที่อยู่แค่นี้ปะหรืออ่ะสั่งของมีอะไรแนะนำบ้างครับ อันนี้
ถ้าเป็น signature ร้านเป็นขนมปังสังขยาข้างหลัง
ขนมปังสังขยาข้างหลัง อันนี้ปะใช่ไหม
เออเซตนั้น
เอาไหมคล้ายๆที่ไอ้นี้เลยเชียงใหม่ที่เป็นซีซีที่ลาบนะซีซีเหมือนกันเลย
อ๋อ ไอ โกเผือกโกดำนะ
เออใช่ใช่
เฮ้ยน่ากินอะ
เออ
ไอติมกะทิลอดช่อง เดี๋ยวนะเราโทรบอกพี่เจฟก่อนว่าไม่มี
อาเรีย
อ๋อ ก็คือเหมือนอันนี้แต่ทำเป็นดอกกุหลาบ
อ๋ออ่ะสั่งมา
ก็คือมันก็จะอยู่ในเซตนี้ป่ะคะ
แต่นั้นไม่มีค่ะ
อ่าต้องเซตนี้
เอาเหรอ
เส้นนี้ก็ไม่มีค่ะ ตัวนี้มาอยู่นอกรายการสองชิ้น49 นอกจากขนมไทยอันไหนที่ไม่มีก็จะให้คุณลูกค้าอนุญาตให้เลือกได้
อ๋อ
อ๋อเอ็มมีแค่สามอย่างอันนี้คืออะไร
ข้าวตูใช่ไหม อันนี้คือข้าวตู พี่เคนอยากกินอะไรเอาอันที่คุณอยากกินเคยเราเคยกิน
ฮะ
คุณเคยกินนี้ป่ะหอมไหม
นี่เราขาย
กิน
น่ากินจังเลยอ่ะ นี่เขาให้ถ้วยใบเดียวเหรอ
ใช่สำหรับแค่หนึ่งท่าน
ไม่ อันนี้มันเป็นถ้วยสำหรับหนึ่งทาง
อ๋อ
อันนี้ร้านเวฬาฌา
ทำไมคุณไม่ถ่ายให้มันเป็น
จริงๆอ๋อเรามีอีกเมนูหนึ่งที่เราไม่ได้ถ่าย เอ้ยยังไม่ได้มาเป็น
คือ
ปังสังขยา
ขนมปังสังขยาคล้ายๆของเชียงใหม่แต่มันเป็น
อยากสั่ง
signature ของเขา
อ๋อ มีกี่สี
จริงๆซีซีเหมือนกัน
แต่ขยะมีกี่สี
สีเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะเพียงแต่ว่าการวางไม่เหมือนกัน
โอ้วางไม่ถูก
อาจจะมีความดูไฮโซกว่าไม่เป็นมุมนี่
ไอ้ลองขยับ
เออ
นี่อะไรเนี่ย
แถมแถม
อันนี้เขาแถมจริงๆเราสั่งอันนี้มันมีสองชิ้นแต่ว่าเขาหมด
ตะกะตะกะ
ระหว่างถ่ายนี้กับเอาวางอันนี้มันจะสวยกว่ากัน
เราว่าเอาอันนี้อันนี้ออกมาดี อันนี้ไปดองลอง
คุณเอามือถือคุณคว้างสิ
จะได้จะได้กินแล้วจะได้กิน
เอากินเลยค่ะ
อันนี้เป็น signature ของร้านนี้ขนมปังสังขยา
มีสังขยากี่สีคะ
จริงๆมีสังขยาซีซีนะมีเอ่ออุ๊ยอันนี้น่าจะเป็น
คุณระวังฉันกลัวฉันกลัวมันเพละลงมา มีอะไรบ้าง มาดูกันอุ้ยสังขยาอุ่นๆเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น
มีอะไรบ้าง สังขยาใบเตย
ใบเตยเราต้องไม่สีมันเป็นชาเขียวอะ
สีเขียวไง
เป็นชาเขียว
สังขยาใบเตยแดง
ใบเตย
กุหลาบ
Imagine ว่าเป็นกุหลาบก็แล้วกัน
ใช่กุหลาบ
กุหลาบอันนี้น่าเป็น
อันเนี้ยเป็น
ไข่
กาแฟหรือชา
เหมือน
สังขยาไข่ฟักทอง
ใช่สังขยาไข่เหมือน
ใช่เหรอ
ไข่
อันนี้คืออะไรอ่ะสีสีฟ้า
น้ำตาลมะพร้าว อัญชัน
อัญชัน
อืมอืม
นี่อันนี้ก็ไม่ใช่อัญชันนี่ท่านี่อัญชัน
อันนั้นใบเตย
เอาใบ
อันนี้ใบ
ไง
เตย
เตย อืมอืมใบเตย
อ่ะชิม
อันเนี้ยอัญชัน
เราเคยกินมาครั้งหนึ่งที่เชียงใหม่เนาะ
ชิมค่ะ
เอาขนมปังทิ้งซ่อนน่ารัก
มือใหม่หัด review
ใช้มือเลยแล้วกันนะ
ใช้มือเลยละกัน
เออโอเค
เดี๋ยวเราขอชิมเออ
เราเป็น เราชิมกุหลาบ
เราชิมด้วยน้ำตาลมะพร้าว
แต่ว่าสีสวยจังเลยสีแบบออโรสน่ารัก
โอ้ยหวาน
มันเหนียวไปปะยังไง
พูดเลยว่า
เอาแล้วขนมปังก็นิ่ม
เราว่าอร่อยกว่าเชียงใหม่
เอาเหรอ
อืมโกดำโกเผือกโกเผือกโกดำอะไรนะ
เฮ้ยเมื่อวาน เพื่อนเราซื้อของอันนี้มาให้
เอามาทำ
เดี๋ยวเราให้ดู
อันนี้สามนาทีเกินยัง
อืม
นี่หมดแล้ว
เขาบอกในแก้วคือทานได้เลยใช่ไหม
ขนมปังร้อยปี ใช่ยกอันนี้มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ทานในแก้ว
อ๋อ
มันคือชาสำหรับชิมเอา
อันนี้ไม่ต้องมาป่าสีสีรวมกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ปาดไม่ได้ ขอลองชิมลอดช่อง อันนี้คือลอดช่อง แต่ไม่รู้จะอร่อยเท่าวัดเจดหรือเปล่านะคะอืมลอดช่องนิ่มดี
น่าจะหวานอะ
หวาน
หวานใช่ไหม
น้ำตาลแบบ
อืม
เนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปที่รูปเอากล้องกล้องมันออกของหวาน
ไอโฟนเขาก็ต้องถ่ายไอโฟนนะเนาะทำไมกดไม่ติดอ่ะ
ติดอยู่เมมเต็ม
เอามาเอามาเอามาเอาลงไปเอาลงไปจิ้มใหม่ดิ
เมมเต็มอุ้ย
หนึ่งสองสาม
ไป
หนึ่งสองสาม
คุณพี่ชอบกินลูกชุบปะ
ดูต้องดูกินได้
เออก็เลือกอันที่คิดว่าคุณพี่จะ
นี้ทองหยิบ
ทองหยิบ
นางทองกีมา
อันนี้ข้าวตู
เมื่อวานมีมีคำถามใน Shopee Quick อะ
ว่า อุ๊ย
มาแล้วเหรอยัง
ยัง
แม่แม่อะไรนะอภิอภิอ่าอภัยมณีสักอย่างไม่รู้อ่ะ
พระอภัยมณี
อภัยมณีอันนี้เป็นลูกใครอะไรเนี่ยคือเราจะรู้ได้ไงเราไม่รู้
พระอภัยมณี
ตายเขา
ใช่ปะ
ถ้ามันไม่ไปอะ
พระอะไรพระอภัยเป็นลูกค่ะ
มันลูกใครสักอย่างไม่รู้เขาเขาคือคนไทยทุกคนน่าจะรู้หมดเนี่ยเขาไม่รู้อ่ะ
กูไม่รู้
ไม่เขาไม่ถามเขาถามว่าไอ้
แต่ถ้าถามว่า
ใครเป็นลูกพระอภัยมณี
ใครเป็นลูกของ
เออใครเป็นลูกพระอภัยมณี
เออ ไม่ไม่มันมีคำตอบ choice คือแบบไอ้อภัยมณีตรงนี้แต่ว่ามีอะไรสักอย่างไม่รู้แต่เราไม่รู้หรอก
อ๋อเหมือนแบบสุสาครเป็นลูกใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วอะไรสักอย่างนี่แหละเออ
แต่ถ้าเราเห็น choice เราอาจจะตอบได้ก็ได้
อืม
ใช่ใช่
แล้วนี่คนเดียวตอบไม่ได้คนก็
เอาไม่แล้วเขาไม่ใบ้เหรอ
ไม่บ้ายเพราะคำนี้มันเป็นคำที่แบบง่ายที่ทุกคนต้องรู้
ไม่
แต่กูไม่รู้
ไอติมมันแบบ มันจืดมากเลยอะมันเป็นเหมือนกะทิล้วนๆเพื่อที่จะมากินกับ
อืม อืมอืม
อืมอันนี้อร่อย
ข้าวตูอะนะ
อืมไม่น่าอร่อยแต่อร่อย
เป็นสิ่งที่แบบ
เออดูไม่น่าอร่อย
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่อยากเลือกเลยแบบพี่แกเอาอะไรวะแบบ
อืมแต่มันไม่มีมันหมดเยอะแล้วอ่ะ
จะอาลัวก็แบบอาลัวที่เป็น
อ๋อเหรอ อรัวอย่าเลย
มันมันมีเซตนี่มันจะมีขนมสามชิ้น
เออ
อ๋อ
แต่เราจะเลือกอันนี้แต่อันนี้มันหมด
ลูกชุบค่ะ อันนี้คืออะไร
ส้ม
มะยงชิด ใช่ไหมมะยงชิด
เราจะกินพริกเผ็ด
ตอนเด็กๆเป็นไหมเวลามีลูกชุบมาเนี่ยแบบ
ๆลอกก็
โอ๊ยฉันกินพริกฉันแซ่บแบบว่าฉันกินเผ็ดได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ลอกอะแค่นั้น
ลอกลอกทำไมอ่ะ
อยากเกินวุ้น
อืมลูกชุบที่เราไปทำเวิร์กช็อปอร่อยกว่าไหม
อันนี้อะไร
ส้ม
ไม่ใช่พีชเหรอ
อืมพีชก็ได้
ไม่ได้แครอท
ลูกชุบเป็นเรื่องของจินตนาการ
วันนั้นเราปั้นอะไรก็ไม่รู้อะเราเคยไปเรียน work ของ S&P เลยอะ
เราเราไม่เคยกินของ S&P เลย
อร่อยดีวันไหนน้ำตาลตก
นี่คืออะไรนี่คือกุหลาบใช่ไหม
กลีบกุหลาบ
ใบกุหลาบเอ้ยกลีบกุหลาบ
กินได้
กินแล้วท้องจะเสียไหม
กิน ต้องลองต้องลอง
คล้ายๆชากุหลาบ คล้ายๆชากุหลาบ
ก็แสดงว่าไม่เสีย ก็คือปกติ
ยังไม่เคยกินชากุหลาบ
คุณลองสิ
เราเคยกินแต่ว่า
อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะ
อืม คุณลองคุณลอง
เฉย
แต่เราคิดว่าคุณน่าจะเป็น
หลังจากกินได้นะวันนั้นนะ วิ่งเข้าห้องน้ำ
ๆนี่มันมีเดี๋ยวเราจะลองดู
เป็นแล้วไหม
อืมเธอจะบอกว่าเราทายผิด.
กดเลย